สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2024 สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตก แต่ว่ารับชมควบคู่กับลัคนาไทยได้นะคะ ก็สมมติว่าเราราศีนี้แต่ลัคนานี้ก็ไปรับชมควบคู่กันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นไล่เรียงไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักกันก่อนนะคะ Facebook Instagram Line at TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิป หินมงคลก็อยู่ที่ Instagram นะคะสำหรับถ้าจะเช็คคิว อ่านการ์ดส่วนตัวตอนนี้อาจารย์ซันเปิดอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวดูตามสมควรแล้วก็อาจจะปิดรับแล้ว ถ้าสนใจก็ติดต่อแอดมินนะคะ เพื่อสอบถามค่าครู เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยราศีพิจิก ขอทราบพลังงานหลักหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะ แหมราศีพิจิกดีใจด้วย soulmate นะคะ soulmate ขึ้นมาเลย อะไรก่อนราศีพิจิก wedding นะคะ แหมคลิปนี้ต้องฉลอง <laughs> นะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่ จะได้เจอคนที่คุณจะแต่งงานด้วยในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ นั้นเดี๋ยวเราลองมาเช็คนะคะ พลังงานความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ เพราะว่าพลังงานหลักดีนะ มันเกี่ยวเนื่องกับเนื้อคู่ เกี่ยวเนื่องกับการแต่งงานนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็ค เรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นราศีพิจิกกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างราศีพิจิกนะคะไพ่ตัวคุณขึ้นเลยเห็นไหมเนาะ พักนี้ถ้าจะมีอะไรหรือถ้าจะทำอะไรนะคะ ก็ขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเข้าไว้นะคะ เพราะมันจะนำพามาซึ่งความรักความสุขความสมหวังนะคะแหมไพ่สี่เหรียญขึ้นเลยนะคะ พลังงานเนื้อคู่จ่อรอคิวแล้วด้วยนะคะ หนนี้ราศีพิจิกไม่โสดอีกละนะคะ น่าจะนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นแหมไพ่ฝั่งเขาคิดถึงคุณหนักมาก6ถ้วยปฏิเสธไม่ได้ คิดถึงอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมา แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะการที่จะเข้าหาราศีพิจิกอีกครั้งเนี่ยยาก ราศีพิจิกเวลาเดินจากใครแล้วการจะเดินถอยหลังกลับก็ยากนะคะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าแต่ว่าพลังงานการอยากกลับมามันอยู่ที่ฝั่งเขานะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยตอนนี้พลังงานคือนิ่งมากโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่การงานโฟกัสที่การเรียนนะคะโฟกัสไปยังความสุขความสำเร็จก็เลยบางทีอาจจะเผลอลืมเรื่องเขาไปแล้วหรือคิดว่านานแล้วก็คงจะไม่จำเป็นจะต้องไปคิดถึงหรือว่าหวนคืนกลับไปนะคะ พลังงานนี้ยิ่งดึงดูดให้เขาอยากเข้าใกล้แล้วก็อยากที่จะกลับมานะคะมีเกณฑ์ว่าจะกลับมาไหมเขายังดูเชิงอยู่นะคะเพราะว่าเป็นสี่เหรียญคิดถึงมากอยากกลับมาแต่ยังไม่กล้าจะทำอะไรเพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดติดต่อสื่อสารกลับมาคุณอาจจะนิ่งเงียบซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทนไม่ได้นะคะดังนั้นในเดือนธันวาคมต่อให้เขาคิดถึงมากแค่ไหนดูเหมือนว่าจะยังไม่กล้านะคะที่จะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ทีนี้ราศีพิจิกตอนนี้อาจจะเพลิดเพลินนอกเหนือจากเพลิดเพลินจากเรื่องของการทำงานแล้วอาจจะมีคนถูกใจเข้ามาพูดคุยนะคะสานสัมพันธ์ในเร็ววันนี้หรือหลายๆท่านได้เจอแล้วพลังงานเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรซึ่งก็ถูกโฉลกกันดีนะคะแล้วก็คนคนนี้มีพลังงานของโซเมตแล้วก็ว่าที่คู่ชีวิตในอนาคตด้วยถ้าเกิดมีเข้ามาแล้วเป็นคนที่ตรงใจราศีพิจิกเนี่ยไม่ยากเขาจะมีสเปคของเขาที่ชัดเจนเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูให้ดีๆว่าคนคนนี้ตรงตามที่คุณต้องการ 100% เต็มไหม ย้ำว่าต้อง 100 นะขาดเกินนิดหน่อยในส่วนภายนอกไม่เป็นไรเช่นสีตาสีผมอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่คุณลักษณะที่สำคัญในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอันนี้สำคัญเนื้อคู่ของเราต่างฝ่ายต่างตามหาซึ่งกันและกันนะดังนั้นทั้งเขาและเรานะคะ <coughs> ก็จะสมบูรณ์แบบ <coughs> ซึ่งกันและกันนะคะราศีพิจิก เกี่ยวเนื่องกับคนที่คิดถึงคุณมากๆที่ห่างกันไปนานนะคะเกี่ยวเนื่องกับลางสังหรณ์ของตัวคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเกี่ยวเนื่องกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆใช้เวลาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับหน้าที่จะนับจากนี้อีก2เดือนขึ้นไปบวกลบคนเก่าติดต่อกลับมาแน่ๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดกันบ้าง คนโสดราศีพิจิกเป็นยังไงแหมไพ่ดีจังเลยนะราศีพิจิก ขอทราบพลังงานราศีพิจิกคนโสดเป็นอย่างไรนะ คนโสดตอนนี้เหมือนมี soul connect เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงการมาของใครบางคนอยู่เสมอๆนะคะ ดูพลังงานเช็คพลังงานเนื้อคู่ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกันเพราะว่าเป็น The Star นะคะ คนละฟากฟ้าแหม แต่การรอคอยน่าที่จะสิ้นสุดลงแล้ว อย่างที่บอกว่าราศีพิจิกดวงขึ้นทางด้านความรักมากเลยเดือนธันวาคมนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณนะ โอเค Queen of Wands พลังงานคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะพบรักแบบไม่คาดคิดเนาะ เพราะพลังงานเนื้อคู่มาค่อนข้างเร็วนะคะ จะมีคนเข้ามาให้ตัดสินใจเลือกมากกว่าหนึ่งนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นคนแดนไกล หรือว่าเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดก็ได้ หรือจะชาวต่างชาติด้วยคนไทยด้วยก็ได้ ช่วงนี้นับจากนี้นะคะ ไปจนถึงอีก1เดือนข้างหน้าขึ้นไป จริงๆอาจจะถึงปีหน้าด้วยซ้ำ มีเสน่ห์แรงมากๆ มีแรงดึงดูดนะคะ แล้วตัวคุณกับคู่ของคุณน่ะก็เริ่มที่จะมีแรงดึงดูดสื่อถึงกัน พลังงานมันเคลื่อนตัวถึงกัน นะคะ เดือนธันวาคมหรือนับจากเดือนธันวาคมนะคะ หมายเลข6อยู่ที่ฝั่งคุณเนาะ อาจจะอีก6สัปดาห์ก่อนหรือหลังเดือน6ปีหน้าอย่างช้าสุด มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ มาเร็วมาแรงกว่าที่คิดนะคะ ตัวคุณอาจจะคิดว่าเพลินๆไปปี2ปีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าราศีพิจิกบางทีก็ใจเย็นอยู่ แต่ว่าจะได้เจอเร็วกว่านั้น จะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ ผ่านทางการเดินทางแบบไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ผู้หญิงที่มีอายุเยอะมากกว่าคุณมีอิทธิพลในชีวิตและความรักครั้งนี้อาจจะนำพาความรักมาให้คุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้เริ่มสื่อถึงเนื้อคู่ของคุณแล้ว และเดี๋ยวก็จะปรากฏตัว นี้ถ้าท่านใดได้เจอกันแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเดินทางมาออกเดทสานสัมพันธ์นะคะ อยู่ที่ 6 สัปดาห์ขึ้นไปบวกหรือลบนะ อยู่ประมาณนี้แล้วพลังงานความรักในอนาคตข้างหน้ามันค่อนข้างที่จะสดใสซะด้วยสินะคะ ยินดีกับราศีพิจิกด้วยเนื้อคู่นะคะ พลังงาน Manifest เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือน part ของ คู่รักที่เป็นประเด็นดังนั้น อธิษฐานขอพรอะไรไว้ได้ตรงตามนั้น 100% ย้ำอีกครั้งต้อง 100% นะคะ เอาล่ะ เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติได้ เกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกล เกี่ยวเนื่องกันกับคนที่อยู่คนละซีกโลกนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนที่อยู่กันคนละจังหวัด เกี่ยวเนื่องกับคนที่โดดเด่นดูมีชื่อเสียง มีเสน่ห์จะเข้ามาในชีวิต ได้รับโชคลาภทางความรักจากผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมและธาตุไฟด้วยเช่นเดียวกัน เรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกนะคะ ขอทราบพลังงานความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีพิจิก ไพ่5ดาบ พลังงานตัวคุณเหมือนไม่อยากจะใส่ใจแล้วนะคะ ราศีพิจิกอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงและตัวคุณรู้ว่าเขาก็กำลังลังเลใจในการตัดสินใจเลือกนะคะ และตัวคุณเองก็อาจจะรู้ด้วยว่าเขาอาจจะมีคนเลือกอยู่หรือว่าตัวคุณเองอาจจะรู้ด้วยว่าบางทีคนคนนี้ อาจจะทริกกี้อาจจะมีครอบครัวแล้วไม่ได้บอกเราหรือว่าอาจจะคุยกับคนเก่าๆของเขาอยู่นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเอาจริงๆแล้วคุณก็ตัดสินใจไม่คุยต่อแล้วเนาะก่อนหน้านี้ในหลายๆท่านนะคะ เดือนธันวาคมสิ่งใหม่ๆเป็น10ถ้วยนะคะพลังงานเนื้อคู่จะเข้ามาแทนที่คนที่ไม่ชัดเจนคนนี้นะคะ ส่วนคนนี้ต่อให้เขาอยากจะชาร์จแต่ว่าช้าไปสักนิดหนึ่งนะคะไพ่2เหรียญคือเขาลังเลใจนานเกินไปนะคะจะกลับมาชัดเจนมันก็ช้าเพราะคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณในอนาคตคนที่ถูกใจกว่าคนคนนี้เพราะว่าไพ่ของเขาเป็นไพ่การลังเลใจนะคะการ take action เนี่ยตัวคุณเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ตัดไปแล้วไงนะคะตัวเขากลับมาเนี่ยมันก็เลยอาจจะช้าเกินไปในการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณเพราะว่าคุณจะเจอ10ถ้วยว่าที่คู่ชีวิตของคุณนะคะหรือถ้าท่านใดรู้สึกว่าอยากออกจากตรงนี้และอยากไปหาสิ่งใหม่ๆหาคนคุยใหม่นะคะก็จะได้เจอคนคุยใหม่แล้วก็โชคดีซะด้วยสิที่พลังงานเป็นเนื้อคู่เป็นพลังงานของการแต่งงานนะคะดังนั้นถ้าไม่ได้สนใจคนคนนี้แล้วก็อยู่ที่ประมาณ10วันหรือ10สัปดาห์นะคะขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณสักทีหนึ่งนะคะ หรืออย่างช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินเดือน10ของปีหน้าแล้วที่คุณจะได้เจอ The Lover นะคะคู่ชีวิตที่10ถ้วยยังเหมือนเดิมแปลกจังเลยแต่ดีค่ะยังเหมือนเดิมนะคะ เนื้อคู่ของคุณคนที่คุณจะแต่งงานด้วยมาตรงตามแรงอธิษฐานแบบ 100% เต็มตรงสเปคด้วยไอ้ที่จะมีคลาดเคลื่อนอาจจะเป็นสีตาสีผมอะไรแบบนี้นะคะการแต่งตัวมีบ้างนะคะเขาอาจจะเนี้ยบนะคะมากกว่าที่คุณคิดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหลักๆเรื่องหลักๆแล้วเนี่ยจะต้องไม่พลาด 100% เต็มแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตส่วนคนที่ชัดเจนช้าเราก็ต้องปล่อยเขาไปแต่เชื่อใจราศีพิจิกอยู่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวและมั่นคงในความรู้สึกซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะเกี่ยวเนื่องกับคนที่ตัดสินใจช้า มาช้าจนกระทั่งคุณได้เจอเนื้อคู่ เกี่ยวเนื่องกับชาวท่าน้ำกรกฎพิจิกมีนเกี่ยวเนื่องกับหมายเลข10นะคะ ที่จะนำพาความรักความสุขสมหวังมาให้เกี่ยวเนื่องกับเนื้อคู่คู่แท้ราศีมีนค่ะอ่ะต่อกันที่คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีพิจิกนะคะ โอเค Emperor ความรักมั่นคงดี Empress อู้ทำไมราศีพิจิกโชคดีอย่างนี้อาจารย์ซันดีใจด้วย คุณเปิดมาได้ไพ่คู่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นะ ได้ไพ่คู่อยู่ตลอดดูสิ Two of Cups มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ดีใจด้วยนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคู่คุณแหละนะคะเตรียมรอรับการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าแผนการอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างไม่เป็นไรเนาะนะคะ แผนในเรื่องของการแต่งงานจริงๆแล้วอาจจะมีมาก่อนหน้านี้ในใจของคู่ของคุณ หรืออาจจะสับกันได้ถ้าคุณเป็นคนผู้ชาย แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเวลาฤกษ์ผานาที หรือความพร้อมนะคะ ในเรื่องสถานที่ เพราะมีความเป็นไปได้สูงมากราศีพิจิก ตอนนี้คุณอาจจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติ และคุณอาจจะต้องเตรียมการในเรื่องแต่งงานของ2ประเทศ 2 ประเพณีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ทางการมันก็มีขึ้นมาอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์การจะถูกขอแต่งงานนะคะ ตัวคุณเองก็เซอร์ไพรส์แต่ในใจก็คิดไว้แล้วแหละนะคะ อาจจะถูกเซอร์ไพรส์ถูกขอแต่งงานถูกหมั้น แล้วก็มี plan ในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ระยะเวลาอยู่ที่หมายเลข2นะคะ คงจะอยู่ที่ 2 เดือนขึ้นไปบวกลบจะชัดเจนด้าน plan งานต่างๆ หรือว่าถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนั่นแหละนะคะ หรือว่าก่อนหรือหลังเดือน2ในปีถัดไปนะคะ ปีหน้านี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีเกณฑ์มั่นหมายแล้วก็แต่งงานกับ คู่ของคุณนะคะ แต่พลังงานการโยกย้ายฝั่งคุณเกิดขึ้น แต่งงานครั้งนี้อาจจะต้องย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐาน ย้ายครอบครัว ย้ายหน้าที่การงานนะคะ ไปอยู่กับคู่สมรสนะคะ เพราะว่าคู่สมรสคุณอาจจะติดขัดหลายอย่างที่ไม่สามารถไปอยู่กับคุณที่ประเทศไทย หรือในพื้นที่ที่คุณอยู่ได้ เมจิเชียนมหัศจรรย์แห่งรักมันก็เกิดแหละนะคะ ในอนาคต สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ทุกประการในเรื่องราวของความรัก ชีวิตคู่ การแต่งงาน โดยรวมทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมนะ 100% เต็มนะคะสำหรับราศีพิจิก เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ดีและเป็นเดือนที่ไวเบรชั่นทางความรักเปิดออกให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคู่แท้ เกี่ยวเนื่องกับความรักที่สดใส เกี่ยวเนื่องกับการแต่งงาน เกี่ยวเนื่องกับการได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัด เกี่ยวเนื่องกับปาฏิหาริย์แห่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ